สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูปัญหาของต้นพยุงนะครับ ที่เกิดขึ้นในสวนนะครับ ก็หักโค่นอีกแล้วนะครับ หักลงกลางต้นเลยนะครับต้นนี้ เป็นต้นล่าสุดนะครับ น่าจะหักได้ประมาณสัก เดือน2เดือนแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่าไว้นะครับ พยุงที่สวนผมเนี่ยมันมีปัญหา เรื่องหนอนเจาะชัยลำต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ท่านไหน ที่ปลูกพยุงเชิงเดี่ยว สวนทั้งสวนของท่าน มีแต่พยุงเลย ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ถ้าสวนไหนโดน ด้วงลงโดนหนอนกินนี่ก็โอ้โหทำใจหน่อยแล้วกันนะครับ บางพื้นที่อาจจะไม่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอำเภอผมเนี่ย มันมีปัญหาตัวนี้แหละ ทั้งที่เมื่อก่อนแถบนี้พยุงก็พอมีนะครับ ในป่าก็พอมี ชิงชันพวกนี้ไม้ตระกูลนี้ก็พอมี ไม่ใกล้ไม่ไกลกันจากที่นี้มากก็เป็นถิ่นของพยุงเลยแหละนะครับ <coughs> ภูพานคำนะครับ ไม่ได้ไกลจากที่นี่มาก แต่ว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คงได้แค่ทำใจนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ปล่อยเลยตามเลย ต้นไหนหักโค่นก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ เมื่อก่อนผมก็จะมีการมาเก็บกิ่งไม้ของมันอยู่มาตัดออกทุกวันนี้นะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ ไม่เก็บ ริดสุมเผาแล้วก็มองว่ามันก็ดี เดี๋ยวปลวกก็กินมันเองเดี๋ยวมันก็ <laughs> จัดการเอง มองเป็นความงามของธรรมชาติไปอีกแบบ แต่ตอนนี้นะครับ ต้นพยุงต้นนี้ 9 ปี ในไซส์ประมาณนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆกว่านี้ก็เยอะแยะนะครับ ต้นเล็กกว่านี้ก็มีแล้วแต่ต้นนะครับ จริงๆพยุง 9 ปีถ้าปลูกในระยะห่างที่เหมาะสมของมันเนี่ยมันโตได้มากกว่านี้นะครับ ตรงนี้อาจจะชิดเกินไป เกิดจากการ ถูกด้วงเจาะนะครับหนอนเจาะ ตรงนี้ก็โดนเจาะนะ ตรงกลางเฟรมตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้หัก เขากำลังสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา แต่ที่ไปหักด้านบนนะครับ โดนด้วงเจาะ ด้วงเจาะเนี่ยมันทำให้หักเลยไหม ไม่ได้เกิดจากเจาะแล้วหักนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าด้วงเนี่ยไปกิน เนื้อไม้รอบนอกของเขานะครับ กินเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิด น้ำฝนความชื้นเข้าไปนะครับ โดนน้ำเข้าไป บางต้นมันก็ไม่หักโค่นนะ มันก็สร้างเนื้อใหม่ มารักษาแผลมันได้ แต่บางต้นพอโดนน้ำฝนโดนฤดูฝนเนี่ย โดนน้ำฝนเข้าไปเจอความชื้นเข้าไป มันเกิดเชื้อรานะครับ เชื้อรากินเข้าไป ในลำต้นบริเวณนั้นนะครับ ก็ทำให้ไม้มันผุ พอถึงฤดูฝนมีลมแรงลมกระโชกมันก็หักลงมา ตรงรอยที่มันโดนด้วงเจาะนะครับ ตรงนั้น ก็ เห็นว่าอำเภอผมนี่มันมีบางแปลงนะเขาปลูกที่วัดว่างั้น ปลูกแต่พยุงนี่แหละโอ้ย หลายไร่แล้วมั้ง โอ้โดนกินเกือบทั้งแปลงว่างั้น ก็ ถึงว่าไว้นะครับไม่ควรจะปลูกไม้เชิงเดี่ยวนะครับอย่างของผมเนี่ยที่โดน ปัญหาด้วงเนี่ยมันมีอยู่2ชนิด ชนิดแรกก็คือเนี่ยไอชิงชันเนี่ย ชิงชันยุคแรกๆผมปลูกไปประมาณ500นะ บางต้นเนี่ยโตเท่าต้นขาแล้วก็ตายนะครับ โดนด้วงกินซะตายเลย มันก็อย่างเงี้ยโดนด้วงกินแค่แกลนไปหมด เดี๋ยวต้นนี้ก็คงไม่รอดนะครับส่วนใหญ่ชิงชันผมเหลือไม่เยอะแล้ว ตายเกือบจะหมดแล้วผมก็ปล่อยเลย ด้วยความว่ามันปลูกหลากหลายชนิดชนิดนี้ตายไปไม่เหมาะกับพื้นที่ทั้งที่เมื่อก่อนเป็นถิ่นเดิมชิงชันเลยนะครับบนภูเขามีต้น พอประมาณยังพอได้เห็นต้นเล็กๆก็เต็มเลยนะครับบนภูเขาบ้านผมมีต้นชิงชันเป็นถิ่นมันเลย ในสวนผมมีเกิดเองตามธรรมชาติมันเกิดก่อนที่ผมจะมาปลูกต้นไม้ใน2ต้นด้วยซ้ำไปนะครับชิงชัน แต่ก็มีปัญหาด้วง แต่แรงกว่าพยุงเพราะว่าชิงชันในตายเกือบจะหมดแล้วนะครับ ส่วนพยุงก็ ต้นไม่มีปัญหาก็ไม่มีเลยต้นที่ด้วงไม่กินก็ไม่กินเลยนะครับต้นที่กินก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยไป นี่เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับว่าเราควรจะปลูกให้หลากหลายชนิดนั่นแหละ เหมือน ศัพท์ทางการเงินนะครับเขาบอกว่าอะไรล่ะ เราไม่ควรเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ ถ้าเราหกล้มขึ้นมาเนี่ย ตะกร้าใบนั้นอาจจะทำให้ไข่เราแตกหมดเนาะ หรือว่าเขาบอกว่าควรจะกระจายความเสี่ยงนั่นแหละ ปลูกพยุงเชิงเดี่ยวเลย ถ้าโชคดีไปไม่มีปัญหาด้วงเรื่องด้วงเรื่องหนอนนี่ก็ยังโอเคก็ได้ ปลูกชิงชันเชิงเดี่ยวได้ ไปเลยเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องด้วงก็โอเคไปได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีที่สุดนะครับเพราะในป่าธรรมชาติเนี่ยมันมีไม้หลากหลาย การที่ปลูกไม้หลากหลายชนิดนะครับนอกจากเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วเนี่ย เผื่อป้องกันการเสียหายเผื่อบางชนิดมันไม่ถูกกับดินของเราพื้นที่ของเรามันตายไปเนี่ยก็ยังเหลือชนิดอื่นๆแล้วก็ใบของมันนะครับที่ร่วงหล่นลงมา มันก็จะสร้างธาตุอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับใบไม้พวกนี้ที่ร่วงหล่นลงมานะครับ จะถูกจุลินทรีย์ต่างๆสัตว์หน้าดินต่างๆเชื้อราต่างๆนะครับ ย่อยสลาย กลายไปเป็นธาตุอาหารนะครับปลดปล่อยพลังงานมาให้ต้นไม้ต่างๆกินการที่ปลูกพืชหลากหลายชนิดนะครับ มันก็ ใบที่ร่วงหล่นได้ปุ๋ยหลากหลายแล้วก็ บรรยากาศนะครับ มันทำให้ป่าเราร่มรื่น บางชนิดมันผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับพยุงผลัดใบเนี่ยถ้าปลูกเชิงเดี่ยวก็ล้นทั้งแปลงแดดร้อนเลยช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ถ้ามีพวกมะฮอกกานีบ้างมะค่าบ้าง อะไรล่ะต้นสักบ้างต้นยางนาบ้างตะเคียนบ้าง ไม้แดงบ้างไม้กันเกลาบ้างพยอมบ้างมันผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับชนิดหนึ่งใบร่วงหล่นลงไป เปิดแสงเข้ามาช่วงหนึ่งใบของชนิดหนึ่งก็ยังเขียวชอุ่มอยู่ก็ยังสร้างความร่มรื่นและก็ดึงความชื้นให้สวนของเราได้นะครับ แล้วก็อีกอย่าง ท่านไหนอยากจะให้มีพยุงในสวนเนี่ย สัก50ต้น ต่อไร่นะครับผมแนะนำเลยว่าปลูกไปสัก <laughs> 60-70 ต้นเลยสมมุติไร่หนึ่งเนี่ย ถ้าท่านอนาคตอยากให้มีต้นไม้สัก100ต้นนะครับปลูกไปเลย170ต้น3 คูณ 3 เมตรนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเลือกนะครับ ตัดออกง่ายกว่าปลูกนะครับเผื่อไว้เหมือนของผมอะระยะโดยประมาณก็น่าจะประมาณ3เมตร บางต้น2เมตรก็มีนะครับบางชนิดที่ปลูกเข้าไปทีหลังนะครับก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเลือกไว้นั่นแหละ เห็นไหม อย่างต้นนี้เนี่ย อดีตเคยเป็นต้นพยุงนะครับเป็นตอของต้นพยุงตายไปแล้ว พอมันหักโค่นผมก็ไม่ได้ดูแลเลยจริงๆถ้ามาดูแลมาตัด ไม่ให้น้ำขังมันเนี่ยก็อาจจะพอรอดได้แต่ผมว่าอ่ะมันอยากจะตายก็ ช่วยเหลือไม่ได้แล้ว พอต้นนี้ตายไปมันก็เปิดแสงให้ต้นพยุงต้นนั้น หรือว่าต้นยางนาเล็กๆต้นนี้อาจจะเติบโตขึ้นไปได้ ทำให้ต้นอะไรล่ะมะฮอกกานีต้นนี้ได้รับแสง แล้วก็จะเติบโตขึ้นไปได้นะครับ นี่คือ ประโยชน์ของการปลูกในระยะที่ค่อนข้าง พอประมาณไม่ได้ถี่มากเกินไปแบบเมตรคูณเมตรนะครับ ก็เผื่อเหลือเผื่อขาด ไร่หนึ่งสัก200ต้นก็ได้150ต้นก็ได้170ต้นก็ได้นะครับเผื่อ อย่างอนาคตผมก็อาจจะเอาพวกมะฮอกกานีออกบ้างไปใช้งานบ้าง มันก็จะห่าง อนาคตอาจจะเหลือไร่ละ100ต้นมีไม้ใหญ่ๆจริงๆอ่ะสัก ไร่ละ50ต้นก็โอเคแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นไม้ที่อยู่ด้านล่างรอเติบโตขึ้นไปเป็นลูกไม้ <coughs> ถ้าปลูกห่างๆเลยบางที ปลูกแบบ6 คูณ 6เลย8 คูณ 8เลยเนี่ยโอ้ไม่เผื่อเลยมันก็ไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่นะครับ เผื่อมันตายมา ก็ เผื่อไว้ อย่างของผมเนี่ยบางคนมาเห็นต้องบอกว่าถี่เกินไปนะแต่ผมก็ว่าก็ขนาดนี้แหละกำลังดี ไม้หลักๆไม้เรือนยอดชั้นบนก็นู่น ห่างกัน8เมตร7เมตร6เมตรนะครับไม้เรือนยอดต่ำลงมาก็เสริมเข้าไปไม้โตเร็วอย่างมะฮอกกานีก็เสริมเข้าไป ถึงเวลาเราก็เอาไม้โตเร็วออกก่อนก็ได้เนาะ ไม้มะฮอกกานีออกก่อนก็ได้เดี๋ยวที่เหลือมันก็จะห่างๆกันไปเอง พยุงนะครับ ก็พิจารณาดูหน่อยแล้วกันท่านไหนที่กำลังจะปลูกใหม่ หรือว่าปลูกไปแล้วที่เป็นเชิงเดี่ยวก็ได้ผมแนะนำเลยนะถ้าปลูกเชิงเดี่ยวไปหาไม้อื่นๆไปแทรกไว้บ้าง เผื่อเหลือเผื่อขาด ในป่า ไม่ได้มีต้นไม้แค่ชนิดเดียวนะครับ ในป่าไม่ได้มีต้นไม้ เพียงอย่างเดียว พืชพันธุ์มากมายนะครับ ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ทั้งฝูงสัตว์มากมายนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ในต้นไม้ไม่ได้มีแค่ป่านะครับ ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้มีแค่ผืนดินนะครับ พืชพันธุ์มากมาย พันธุ์ไม้มากมาย มันต่างพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกันจนเป็นระบบนิเวศป่านะครับ ดูดิ ธรรมชาติพวกนี้เนาะ อย่างต้นนี้ก็มีร่องรอยการเจาะของด้วงเหมือนกัน นะครับ นี่เป็นปมอยู่เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้หักโค่นอะไร อย่างต้นนี้ อย่างต้นนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร อย่างพยุงในสวนผมนะครับ ที่ปลูกไปก็ประมาณ 1,500 ต้นนะครับ 1,500 ต้น มีตายไปบ้าง มีปลูกเสริมเข้าไปอีกบ้างนะครับ ตอนเล็กๆ ก็ปลูกเสริมเข้าไป นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าผมว่าอนาคตเนี่ย เหลือเติบโตจริงๆ สัก1,000 ต้นก็โอเคแล้วนะครับ เหลือเติบโตสัก1,000 ต้นนี่ก็โอเคแล้วแหละ เอาไว้เป็น บำนาญตอนแก่ๆ แล้วก็ไว้ตกเป็นมรดกให้ลูกหลานไป <coughs> รุ่นตัวเองคงไม่ได้ทันตัดหรอกมั้ง <laughs> เว้นแต่ตอนแก่ๆนู่นแหละ ถ้าอยู่ถึงนะครับ ถ้าอยู่ถึงสัก60 ปี 70 ปี แต่ก็คงรุ่นตัวเองก็คงไม่ได้ตัดหรอกมั้ง ไว้เป็นมรดกตกทอดไปให้รุ่นลูกรุ่นหลาน <coughs> ไม่จำเป็นต้องตัดเสมอไปนะครับ เว้นแต่ว่าเราอยากได้เงิน หรือว่าเดือดร้อนก็อาจจะตัดได้ <coughs> คลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูปัญหาของ พยุงนะครับ ผมว่าก็หลายสวนก็คงเจอปัญหาเดียวกันกับผมนั่นแหละ นี่ก็ต้นหนึ่งต้นนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ อ๋อ นอกจากเรื่องด้วงเอาฝากไว้ก่อนนิดนึง นอกจากเรื่องด้วงเจาะแล้วนะครับ พยุงเนี่ยคุณแต่งกิ่งมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มต้นไม้นะหลายกลุ่ม เวลาโพสต์รูปกันอ่ะ เขาแต่งกิ่งผิดวิธีมากเลยอ่ะ แล้วก็คนในกลุ่มส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครไปบอกไม่ไปแนะนำกันไม่ได้ให้ความรู้กันสักเท่าไหร่เลย ผมก็ไม่กล้าไปพูดไปโพสต์เขาหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปสอนเขาบางทีนะ ก็ท่านไหนใฝ่รู้ก็มาเจอคลิปผมก็ ถ้าพยุงนะครับ คุณก็ไปดูในคลิปผมก็ได้ก็ค้นหาว่าการแต่งกิ่งต้นไม้ แล้วก็ต่อด้วยชื่อช่องผมนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมา การตัดแต่งกิ่งพยุงเนี่ยอย่างกิ่งโตอย่างนี้ก็เราไม่ตัดนะครับ ผมก็ไม่แต่งกิ่งผมปล่อยเลย เดี๋ยวถ้าถึงวันหนึ่งถ้ามันอยากจะสลัดเดี๋ยวมันสลัดเอง ถ้าแต่งกิ่งพยุงต้องแต่งตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ สักปี 2-3 ปีแรกนะครับ มันมีปัญหามากนะครับ การแต่งกิ่ง ถ้าแต่งกิ่งไม่ถูกวิธีเนี่ย โดนความชื้นเข้าไปมันจะเชื้อรากินลามไปทั้งต้นแล้วก็หักโค่นได้แล้วก็ตายได้นะครับ แต่งกิ่งไม่ถูกวิธีก็ทำให้เป็นโพรงเป็นอะไรไปอีกนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็ คงประมาณนี้แหละ เรื่องสรุปนิดหน่อยนะเรื่องด้วงนะครับ ปัญหาของพยุงมันมีด้วง ก็ อาจจะทำให้หักโค่นได้นะครับด้วงกินแล้วก็ปลูกเพื่อเหลือเพื่อขาดปลูกให้หลากหลายนะครับเผื่อพยุงโดนปัญหาก็ยังเหลือไม้อื่นๆนะครับ แล้วก็ปลูกเผื่อหน่อยอยากมีพยุงในสวนสัก100ต้นก็ปลูกไปสัก120ต้นนะครับเผื่อมันตายปลูกไปสัก150ต้นก็ได้เผื่อมันตาย อย่างของผมอ่ะผมก็หวังไว้สัก1,000ต้นนะครับก็ปลูกไปประมาณ1,500 1,600ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เผื่อมันตายเผื่อมันรอดนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องการแต่งกิ่ง หลายคนยังแต่งกิ่งผิดวิธีอยู่ ไม่ใช่แต่งเว้นเป็นคืบมือไม่ใช่นะครับ การแต่งกิ่งควรตัดให้ชิดคอกิ่ง ตัดชิดคอกิ่งเป็นอย่างไรนั้นก็ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วเรื่องการแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ